เป็นกำลังให้เราด้วย ปีใหม่นี้ เฮ้ย ถามจริง
おめでとうございます。
เฮ้ย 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 stream มาสิบนาทีใจเย็น ความเดิมตอนที่แล้วเราได้พยายามเปิดตู้คิตติน่ากันด้วยเพชรจำนวน สี่หมื่นสองพัน เพชร นึกว่าจะไม่รอดนะครับผม แต่ผมคือผมไม่รู้ไงว่ามันจะมีคิตติน่าวนมารอบนี้อีกทีหนึ่ง คือตู้นี้มันไม่ได้มีแค่ยุย มันมีคิตติน่าพ่วงมาด้วย ทำไมเราไม่มาเปิดตรงนี้ทีเดียวนะ ไม่เป็นไรครับ มีแต่ต้องลุยเท่านั้น เพราะงั้นเพชร สองหมื่น เพชร เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม ระหว่างนี้หวัดดีผู้ชมทางบ้านทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Princess Connect redive นะครับผมกับภารกิจเปิดกาชาตามหายุยปีใหม่นะผม หรือที่หลายๆคนเรียกว่าน้องยุยของเรา เออ บอกเลยว่าเด็ดนะครับตัวนี้ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ด้วยเพชร สองหมื่น กับกดฟรี สิบ ครั้งอีกทีหนึ่ง เมื่อปัญหา stream คราวที่แล้วเราเพชรไม่พอเราต้องไปกดไล่ตัวละครแบบเอาเพชรฟรีใช่ไหมตอนนี้ผมทำมาเรียบร้อยแล้ว ผมกดมัน กดมันทุกตัวแล้วนะ เอาเพชรฟรีโดมาหมดเลย เพื่อวันนี้โดยเฉพาะนะครับ ได้แต่คิตติน่าครับ เฮ้ย ไม่ได้นะ เมเจอร์คุง ตู้นี้มันอยู่กับเราไม่นานนะครับผม มันอยู่ถึงแค่วันที่ ยี่สิบแปด นี่เอง วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ก็คือวันพุธ แปลว่าวันศุกร์นี้มันจะไปแล้ว ตู้เป็นเฟสบอกเลยว่ามาเร็วไปเร็วนะครับ อะไรไปเร็วตู้เหรอ ไม่ใช่ เพชรเราเลยไปเร็ว เป็นไงทุกคนเปิดตู้นี้กันแล้วได้ผลประกอบการเป็นไงบ้าง ผมว่ามันน่าจะดีอยู่นะ เพราะว่าเขาบอกว่าเพิ่มอัตราปรากฏตัวละครสามดาวถึงสองเท่า อืม เออใช่เราต้องทำพิธีกรรมก่อนครับ เราควรไป
あたしの魔法
เปลี่ยนรูปก่อน
結構すごいでしょ。 <laughs> もっと褒めて褒めて、癒しの輝きを。
เราใช้คาถา
見てるだけで癒されるって。
ยุ้ยเรียกยุ้ย จะได้หรือเปล่านะ สิบครั้งออกจะโกรธ บอก บอกทุกคนก่อนเลยว่าถ้าเราเปิด เปิดออกเร็วเราจะปิด stream หายไปนอนทันที <laughs> stream นี้อาจจะเป็น stream สั้นๆก็ได้นะ ผมพูดไปไม่เคยได้เลยนะครับ ไม่เอาดีกว่าเราต้องสักทีแล้ว ตอนนี้เราเลยเวลาทองแล้วนะครับ เราจริงๆเราจะมาเปิดตั้งแต่เก้าโมง เอ้ยไม่ใช่เก้าโมง สามทุ่มพอดีนะครับ ตอนนี้เลยมาสิบห้านาทีแล้ว ต้องจัดสักหน่อยแล้วไหม เป็นกำลังให้เราด้วย ปีใหม่นี้ เฮ้ย ถามจริง
おめでとうございます。
เฮ้ย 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 stream มาสิบนาทีใจเย็น ที่อยู่ตรงนั้นหรือว่าจะเป็นนายเหนือหัว
行くにくのテントウィズ将軍と一緒に成し遂げるです。
นานิ เชอกุนโตอิเชอนี้ สวัสดีนีนอนนะ ผมเป็นหนึ่งในสามดาวที่ยังไม่ได้ <laughs> มาเฉย ไม่เป็นไรถือว่าเปิดได้ดีครับ ยังไม่ได้ตัวนี้ดีใจครับผมจัดไป คาถานี้ผมใช้แล้วปาไปร้อยห้าสิบโอ้ my god แต่ผมคงร้อยห้าสิบไม่ไหวนะวันนี้เพชรมีอยู่แค่นี้จริงๆ นอนจริงเหรอไม่แน่น้องมินนี่ อย่ารู้ทันสิครับ น้องเมเจอร์บอกว่าโอกาสได้สามดาวซ้ำสองเท่าจะชัด damage ความน่ารักแรงขนาดนี้ บอกเลยว่าหวั่นไหว เฮ้ยเรายังเชื่อมั่นในคาถายุยอยู่ครับผมขออีกสักทีหนึ่ง อย่าเพิ่งฝันดียังไม่จบยังไม่จบ มันไม่ใช่ยังไม่ได้นะครับ อี ลงเร็วก็นอนเร็ว ดูกันว่ามันจะเร็วจริงหรือเปล่า ขออีกสักทีหนึ่ง เมื่อกี้คือเพชรฟรีครับ เพชรฟรีอาจจะไม่ได้ช่วยให้เรา <laughs> มันต้องเข้าเนื้อใช่ไหม เอานะ เออ อืม ดาวน์โหลดว่ะ ดาวน์โหลดสองทีติด
おめでとうございます。
ใช่หรือเปล่า เฮ้ย สองอันเลย โอ้โห ดวงทำด้วยอะไร ฮัลโหล เฮ้ย ถามจริง สองอัน โอ้โห กดยี่สิบลง สามดาว สองตัวเลยเหรอ ไอ้เหี้ยนี่นอนซับ นี่นอนบทจะมาก็มาเลย ซ้ำซากแล้วสองตัวติดกันอย่างเงี้ยนะ อืม โห เฮ้ย ได้แล้วแหละ อีกตัวหนึ่ง ยังมีสามดาวอีกตัวหนึ่งในนี้ ใช่หรือเปล่า สวัสดีปีใหม่ค่ะ อัศวินคุง เอ้ย โอ้ สบายใจแล้ว
新しい幕開けだよ。これからもよろしくね。
โยโรชิคุ อาริกาโตโกไซมัส ยุ้ย โอ้โห stream มาสิบสองนาที แม่งได้แล้ว โอ้ my god โอเคครับทุกคน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ stream นี้มันจบลงอย่างรวดเร็วมาก คาดการไม่ถึง เฮ้ย เอาเรื่องอ่ะ ถ้าได้ผมจะไปทำสูตรตามเลยนะครับ เอ้ย จัดไปครับ เอายุยเป็นหน้าปก โอ้ย ฝันดีค่ะ โอ้โห บายครับ what the fuck โห ไม่หนุกเลยออกไวไป อืม ได้เร็วก็ไม่ ไม่ถูกใจไม่ได้เลย นี่ถูกใจกันใหญ่นะครับ แม่งเอ้ย มันมาเร็วจัด เอาไว้เอาเลิกเอาชัยนะครับ เปลี่ยนหน้าจอสักนิดนึง
私にできることがあったら何でも言ってね。
นะครับ ยุยปีใหม่ขอต้อนรับ
ちょっとした怪我ならすぐに治せるよ。初日の出、綺麗だね。
อ่าท้องฟ้าวันปีใหม่มันช่าง
岸君、どうしたの？
สดใส
太陽、眩しくない？
เนี่ยคิดคุงไม่ชอบแสงอาทิตย์หรอ บอกเลยว่าชอบชอบมาก <laughs> โอ้เอาคริสติน่าต่อพี่ไม่ครับ เพราะว่าเราพอกันทีกับคริสติน่าน้องเมเจอร์คราวที่แล้วคริสติน่าเอาพี่ไปแล้ว สี่หมื่นสองพัน เพชรพี่พอแล้ว <laughs> กับคริสติน่าครับ เราจะเปิดหาตู้คริสติน่าต่อกันทำไมในเมื่อเราได้มันแล้วนะ ทำบุญทำทานในที่สุด ดวงไม่ดีกับรอบที่แล้ว ดวงมาลงที่รอบนี้แทนนะ ผมถือว่าเป็นการเก็บ เก็บหอมรอมริบเพชรไว้เปิดตัวต่อไปคราวหน้านะครับ คราวหน้าตัวที่สำคัญน่าจะเป็นช่วงเทศกาล ถ้าเทศกาลต่อจาก ต่อจากช่วงปีใหม่ก็น่าจะเป็นเทศกาล
あのね、今日みたいに。
วาเลนไทน์นะครับ จริงๆมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเราทีนึงตอนสมัยแคลซัมเมอร์นะครับ แต่ตอนนั้นเหมือนจะไม่ได้ stream มั้ง เอ้ย stream นี่หว่าแต่มันสั้นมาก แล้วแต่ดวงจริง แปลว่าเราใช้ดวงปีนี้หมดแล้ว ไม่ดิผมว่ามันเป็นเพราะว่าเราไม่ตั้งชื่อคลิปโดยบอกว่าจะใช้กี่เพชร คราวที่แล้วเราตั้งชื่อคลิปโดยบอกว่า อะไรนะ ป้าคิตติน่าสี่หมื่นห้า สี่หมื่นเพชร เออ หมดสี่หมื่นไม่ได้นะครับ รอบนี้ไม่ประกาศจำนวน โอ้โห รอดเลย
あのね、今日みたいに毎年岸君と
อ๋ออยากดูพระอาทิตย์กับเรางั้นเหรอได้เลย
太陽が見たいの。
ครับสำหรับใครที่ยังเปิดไม่ได้นะครับ ผมแนะนำว่ารีบเปิดกันด้วยนะ เพราะว่าอยู่ถึงแค่วันศุกร์นี้จริงๆ วันที่ยี่สิบแปดนะครับผม มีเพชรรีบโกยมาใส่เลย เป็นตู้ Princess Fest นี่คือมาไวไปไวมาก นอกจากมีโอกาสได้ยุ้ยแล้วยังมีโอกาสได้คิตติน่า บอกเลยว่าเป็นตัวที่ยังไงเล่น clan battle ก็คือต้องมีจริงๆ damage คิตติน่าคือรุนแรงมาก ขึ้นสี่ห้าแสนได้แบบรวดเร็วนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อน <laughs> เฮ้ยมัน มาเร็วไปเร็วจริงนะเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่เชียร์กันเมื่อกี้นะ ผมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่เป็นไรครับ เราถือว่าเก็บเพชรไว้รอรอบหน้า ตอนนี้เรามีทุนเหลือไปตั้งหมื่นแปดแน่ รับรองว่าเกลือไปลงรอบหน้าหนักๆแน่นอน โอเคนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาเล่นกันต่อนะครับผม นะเจอกันใหม่นะครับผม
A few moments later.
ไปไปมาๆรู้สึกว่ามันมันไม่เค็มอ่ะ เหมือนมันยังไม่ไม่จุใจเลยอ่ะ ขออีกสัก <laughs> เอาละ <laughs> หาเรื่องเสียตังค์ละ ขออีกสักทีได้ไหมอ่ะ นี่ไง พอใจแล้วครับ
素敵な仲間が増えます。
เออ เอาเข้าไป เป็นไงล่ะ ไม่น่าเลย <laughs> หาเรื่องให้ตัวเองจริงหายไปพันห้าครับ
岸君、私ね、岸君といる
เคเคเจอกันครับผม
どんな時間も幸せに思ってるから。今言えた。